สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็จะเห็น พริกแกงพี่น้องพริกใต้เลยพี่น้อง นะก็ได้ประมาณเจ็ดแปดทางพี่น้องเลย เหลืออยู่นี่ ยังบดบ่แล้วพี่น้อง ที่เป็นปลาย่างปลาสดๆเลย สองเตา ปลาย่าง สบายดีตอนเช้าพี่น้อง อันนี้ ที่เป็นมันขี้โน ขาวชั่วเลยพี่น้อง มัน โอ้มันนี่แดดคักพี่น้องแดดออก ตากผ้าก็แห้งแล้วเป็น ดอกม่วงเป็นไง ทั้งดอกทั้งหมากเลยพี่น้อง แดด เป็นอย่างแล้วพี่น้อง นี่อันจะเป็นเห็ด สบายดีพี่น้องนะทุกคน
สบายดีพี่น้อง
เห็ดยังอยู่ เห็ดมักพริกพี่น้องเลย พริกสดๆเลย มาต่อตลาดเลยพี่น้องพริกแดง สดๆเลย นี่เป็นกะละมัง เครื่องเครื่องบดมัน แล้วมาที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเนื้อแต่ปลาเอา ใหญ่ตัวนี้ก็ชุกเลยพี่น้องเราก็เก็บเข้าไปไว้แล้วบ่ พริกแกงใต้เอา เก็บพวกนี้เข้ามาเลี้ยงไว้เลย เนาะ อันนี้เป็นดอก ดอกมะกรีมไม้ขาวพี่น้องนี่ อันนั้นเป็นเป็นดอกดาวเรืองเรืองอะ สบายดีพี่น้องอีกรอบสองพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวนำกันกินข้าว กับต้ม ตุนตีนไก่พี่น้องแล้วก็ อันนี้ไก่ย่างพี่น้องกับ ปลา ปนกันพี่น้อง นี่มีผักเอา ผักบุ้ง มักถั่วพี่น้องมาพี่น้องแซ่บๆเลย
น้อยนะ
สบายดีพี่น้องอีกรอบสองมาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ข้าวตอน สิบโมงคือเก้าโมงนี่แหละมาพี่น้องมา อืม เนี่ย ตุนตีนไก่พี่น้อง อ่าผักเขาก็ เต็มตะกร้าเบิ่งอีกรอบสองพี่น้องพี่น้องเบิ่งอีก แล้วก็มีแจ่วเฮา อ่าข้าวเหนียวพี่น้อง กินสองคนคือเก่า มาพี่น้องมุมเก่ามุมเดิม
มุมเกาะมุมเตะ
ขอเบิ่งกับกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องกดติดตามเนี่ย ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องกดติดตาม
เขากดเลย
มาไปแล้วเพื่อ เพื่อพี่น้องกดติดตามก็ขอบใจ ล่วงหน้านะพี่น้อง มา ดูขึ้นบ่เห็นโทรศัพท์ พี่มาพี่เริ่มมา อืมพี่น้องเห็น มาก็แล้วเวียกพี่น้องเลย บดพริกแกงเขาแหละพริกแกงใต้ ทำงานเสร็จก็กินข้าวพี่น้อง เอาเลย
ค่ะ
นี่ไง โอ้ไก่ทอด มา
อืม
ไก่ทอดพี่น้อง อืมโห สิ้นเริ่มเทิมเลย โอ้มีฮอตข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มี
อันนี้คือเปิดจะหิวแห้ง
อืมฮะ
อ่ะเอากัน ได้ไหม
เอาขึ้นหนึ่งหนึ่งสองขึ้นหนึ่ง
นี่เอาใส่หม้อไว้
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง คันคอ มันกินตีนไก่ก็
อืม อย่างปลา
อืม ปลาเราบอกกินกินไก่ อืม อืมพี่น้อง
ผักกาด
อืม เอิ้นผักกะหล่ำ
สลัด
บ้านเราเอิ้นผักกะหล่ำ
อืม ผักกะหล่ำจะเป็นอันนี้
เบ้อเออผักสลัด อืม
ก็
แม่เขาปลูกตะกี้หวาน ต้นผักใหญ่ของแม่ อืม
ปลูกนะบันดง
บุก เสียงเก่าเนาะ พ่อก็ปลูกให้แม่เขาก็ปลูกแม่เขาปลูกตาย นี่เท่าผู้ชายปลูกพริกผัก แต่หมู นี่เท่าผู้ชายครับผม ยังบ่มาปลูกเราปลูกหมักแตงอยู่บ่เต็ม มือเรากินเนาะ เวลาแม่ก็ว่าเลยแล้ว เอาปลูกหมักแตง ของแมว
ลูกดก เขาว่าปลูก ยังก็เป็น ลูกดก
ลูกน้อยลูกห่างคน
บ่มีผู้ชายผู้หยังอีก
นี่
ฮะ
นี่ติดเรา
อ่า อันนี้เขาเอาลูกดก เป็นไปชั้นนอกพัดลม
หอมเลย เฮ้ยเนื้อเขาแห้ง
ฮ้อน
อืมแข็งกระยา แข็งขนาดตีนไก่
ฮ้อน แบ่งออกไป ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าง มันหอนไง แพ้ออกปาก อืม น้อยๆไป คือกินน้ำไป
แบบน้ำ เอาละพี่น้องขอจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มากะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตาม สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราไปเลยพี่น้อง